ก็ตั้งใจว่าจะไปค่าย
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะไปหาที่บ้านก่อนที่จะไปค่าย แล้วก็เลยนัดกันกับน้องว่าเดี๋ยวเราจะไปหาพ่อก็คือไปมหาชัยช่วงเดือนธันวาพอดีแล้วก็จริงๆแล้วก่อนที่จะไปเนี่ยตอนแรกก็
อืม
มี plan ว่าจะไปตลาดกุ้งเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปดูชุดของพม่า
อืม
ที่เขาจะของพันธกิจโลกใช่ไหมจริงๆเราก็ไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกันกับตลาดกุ้งแต่พอเราคิดว่าเราจะไปดูชุดที่ไหนก็เลยให้พี่สาวเขาไปช่วยหาข้อมูลให้เขาก็เลยบอกที่ตลาดกุ้งเนี่ยดงพม่าทั้งนั้นเลยถ้าอยากจะดูชุดให้ไปที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วเฮ้ยมันเดินทางยากเราก็เลยโอเคไม่ไปละกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
คือตอนที่กลับบ้านไปเนี่ยก็กังวลอยู่ว่าคือสถานการณ์มันก็ไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากกลับมาไม่นานก็มีข่าวว่ามีคนเป็นโควิดใช่ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ไปไหนหรอกแต่คือพี่น้องเนี่ยก็ยังมีไปแบบไปตลาดอยู่บ้างแล้วเราก็มีไปงานวัดหน้าหมู่บ้าน
อืม อืม
<laughs> ก็มีคนไม่ใส่แมสเยอะเพราะว่าที่นู่นส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใส่แมสกันอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาก็สังเกตอย่างแรกๆคือเรายังได้กลิ่นอยู่เราขอบคุณพระเจ้า
อืม
<laughs> แล้วก็จริงๆแล้วอาการตัวเองเนี่ยคือแบบมีอาการเมื่อยตัวมีอาการ ท้องเสีย
อืม นอนเยอะ
ฮะไม่ใช่ ไม่มันเพลียแล้วมันก็แบบมีอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาการทุกอย่างเกือบครบแล้วเหลือแต่ไข้กับได้กลิ่น
อ๋อ อ่า
ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ
น่าจะเป็นแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นล่ะ <chuckles> เนาะ
เพราะต อนแรกก็เฮ้ยติดไหมว่าคือที่ห่วงอย่างเดียวคืองานวัดเพราะว่าที่ไปเนี่ยแบบมันก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าคือจริงๆไม่ได้คิดอยากจะไปแต่ว่าไอแอมเขาแบบไม่ได้ไปไหนก็เลยพาเขาไปเล่นแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็ห่วงว่าถ้าจะติดก็จากตรงนี้หรือไม่ก็ตลาดแต่ว่าที่ไปทุกๆครั้งเนี่ยก็คือกดเจลดูแลตัวเองตลอดเพราะว่าให้ทุกคนกดเจลล้างมืออะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็นับวันดูวันกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องรวมถึงพ่อกับพี่สาวด้วยเพราะว่าตอนแรกก็เป็นห่วงเพราะว่าเรากลับมาแล้วก็ส่วนหนึ่งแต่คนที่อยู่อะ ไปไหนมากไม่ได้แล้วก็จริงๆก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปช่วงนั้นน่ะเราก็จะไม่ได้ไปหาที่บ้านเลยช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องที่ก็นับตลอดครบ14วันโอเคเรายังปกติแต่ว่ามันมีอยู่วันนึงที่แบบอาการแบบเหมือนจะป่วยละอีกนิดเดียวแต่ก็วันรุ่งขึ้นก็ผ่านมาได้
อืม
<laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่สาวด้วยเพราะว่าพ่อก็ยังให้ออกไปซื้อของอยู่บ้างก็บอกว่าให้ระวังด้วยเพราะว่าเขาก็ยังมีไปตลาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องครอบครัวด้วยที่แบบว่าก็รู้สึกเป็นห่วงพี่สาวเพราะว่าเขาจะต้องออกไปสอนพิเศษบ้างไปตลาดบ้างไปนู่นไปนี่บ้างแต่เขาก็บอกว่าออกไปน้อยลงแล้วไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็บอกให้เขาระวังตัวเนื่องจาก พี่จะอยู่ข้างบ้านเนี่ยเขาขายอาหารตามสั่งก็กังวลว่าเขาต้องไปตลาดทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาก็บอกว่าต่างคนก็คือต่างระวังตัวก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลทุกคนในครอบครัวแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องสาวด้วย ห้างปิดอีกแล้ว <laughs> ห้างปิดเป็นรอบที่2ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้เรายังไม่มีข่าวว่าน้องจะตกงาน <laughs> เพราะว่าตอนแรกที่ปิดไปรอบแรกเนี่ยก็ก้ำกึ่งว่า ร้านจะปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยโบก็กังวลอะไรอย่างเงี้ยพอมารอบที่2เขาก็พอรู้ว่าร้านปิดเขาก็รีบกลับมาที่นี่เพราะว่าคือพอแบบเขาประกาศที่ชลบุรีใช่ไหมว่าแบบห้างปิดคือทุกคนแบบปิดร้านอย่างรวดเร็ว <laughs> แล้วกลับบ้านต่างจังหวัดกันอะไรเงี้ยโบก็กลับมาที่นี่ก่อนปีใหม่ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการใช้เวลาด้วยกันกับที่บ้านถึงแม้จะแบบอาจจะไม่ได้ไปหาพ่อกับพี่สาวช่วงนี้แต่ว่าเราก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แบบใช้เวลาอยู่กับน้องๆเยอะกินเยอะเพราะว่ามีเชฟมาอยู่กับเรา
อืม
ปีใหม่เราก็ได้กินสุกี้ชาบู <laughs> ไม่ใช่ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลาถึงแม้ว่าแบบอาจจะไม่ได้ไปที่ไหนแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นเวลาดีที่แบบพระเจ้าก็จัดเตรียมให้เราแบบ
อืม
ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นให้แบบมีโอกาสได้ แบบยังไงอะแบบ ปกติปีใหม่เราไม่ค่อยเพราะว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่ท้องไอแอม8 9เกือบ10ปีแล้วอะไม่เคยอยู่ที่นี่เลยเพราะไม่ไปมหาชัยก็ไปค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการได้ใช้เวลากับที่บ้านด้วยขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องด้วย
อืม
ครบ14วันแล้วพี่ปกติ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ